บ สวัสดีครับกันลูก สวัสดีครับ วันนี้น้องลูก้าจะมาทำอะไรครับ รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ อ้าว รดน้ำต้นไม้เลย มาทางนี้ครับ นี่ รดน้ำต้นไม้ก่อน รดน้ำต้นไม้ก่อนครับ รดน้ำต้นไม้ก่อน ล้างสับ ล้างสับ นี่ รดน้ำต้นไม้ก่อนครับ รดน้ำต้นไม้เป็นผักที่เราปลูกเองนะครับ อืม ได้สองอาทิตย์แล้ว ผักที่เราปลูกเอง มาทางนี้ด้วยสิ ลูก้ามารดทางนี้ด้วยสิ ได้สองอาทิตย์แล้ว ผักที่เราปลูกเอง ไว้กินนะครับ
โอ้ต้นไม
แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย
้
มีคะน้า มีคะน้าครับ
โอ้ต้นไม้
มีกวางตุ้งฮ่องกง กวางตุ้งฮ่องฮ่องเต้ แล้วก็มีผักกาด ผักกาด ผักสลัดนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ปลูกเป็นเดือนแล้วครับ
โอ้ต้นไม้
แล้วก็มีพริก ก็มีพริกนะครับ ไปดูน้องลูก้าสิ
โอ้ต้นไม้
นี่
โอ้ต้นไม
หดต้น้ไม้ อ่า เดี๋ยวแม่ แม่ตักน้ำให้นะครับ อันนี้เป็นน้ำ เป็นน้ำนะครับ
หนึ่ง
อ่า น้องลูก้าถือมาเร็ว
ที่มาแล้ว
ถือมาแล้วครับ slowly ครับ slowly ครับ น้องลูก้า ครับ นี่ครับ ไหน รดที่อื่นด้วยสิลูก อืม เก่ง เก่งครับ อืม เก่งมากเลย เย้ ซุปเปอร์ เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเลย ซุปเปอร์ ไหนลูก้าซุปเปอร์ทำไงครับ อืม เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ
โออี
อืม
โออี โออี
เอาอีกไหมครับ
โออี
อืม
อี โออี โออี
เก่งมากเลยครับ อืม
เป็น
รดต้นพริกด้วยดิลูก ชิลี ชิลี คะน้าฮ่องกงด้วย คะน้า คะน้าด้วย คะน้าตรงนี้ด้วย นี่ นี่ เก่งมากเลย นี่ ทางนี้ด้วยสิลูก ทางนี้ด้วย เยี่ยมเลย ซุปเปอร์ ตรงนี้ด้วยครับ อืม super baby เก่งมากเลยครับ
นี่
ครับ เฟติกยังครับ
มิติ
เฟติกแล้วเหรอครับ เฟติกแล้วเหรอ อ่า ขอบคุณครับก่อน ลูก้า ทางนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เสียวุฒก่อน เสียวุฒ เสียเสียวุฒก่อนครับ บ๊ายบาย <laughs>